ทดสอบดูหน่อยครับ อึ๊บ ว้า ใส่ตำแหน่งเดิมได้ด้วยว่ะ แจ๋วเลยว่ะ เย้ โอ้ เฮ้ยแน่นอนเดี๋ยววะช่างเสือไหม นี่ดูครับดู อ่ะเดี๋ยวติดเครื่องก่อนนะจะลองขับดูนะครับ เอ้า ทำไมมันเหมือน มันสปริงมันไม่ดีดวะ เนี่ยลองดูหน่อยดิ ปั่นลมก่อนนะ แกบอกว่า ตำแหน่งเกียร์ก็ตามหัวเกียร์นี่เลย อันนี้ลงล่างถอย แต่ว่ามันตบไปนี่ มันก็ตบได้ไม่เยอะนะมันตบไม่ไปเลยนะมันก็อยู่แค่เนี้ย นี่มานี่ หนึ่งนะตรงนี้3 5เดี๋ยวลองดูครับ ปั่นลมแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวรู้กันครับเดี๋ยวรู้กัน สุดจัดเลยนะช่างเสือแกแบบโอ้โห แน่นอนว่ะ ดู แบบเข้าง่ายเลยนะเนี่ย ตอนนี้คือเข้าง่ายยังไม่ได้วิ่งนะครับเดี๋ยว จะลองวิ่งดูว่ามันจะเข้าง่ายจริงไหม <laughs> ตัวนี้จะเป็นตัวหุ้มตัวเดิมที่มันอยู่ตรงนี้ อันนี้ของโปรเฟีย แต่ตัวนี้มันเป็นของเมกาหมดเลยครับเนี่ยตัวนี้แล้วก็อันนี้ครับของเมกาหมดเลยรวมทั้งสายเลยอะ ของเมกาก็ใส่ ถือว่าลงตัวนะถือว่าสวยโอเคนะถ้าได้พอดีแบบเนี้ย เดี๋ยวรอลมแป๊บหนึ่งครับนี่ ให้ลมเต็มก่อน เผื่อใครที่ วางหัว รถไม่ว่าจะเป็นวางหัวใหม่อะไรก็ช่างนะครับ แนะนำให้ ซื้อชุด เป็นของ ถอดของเก่าญี่ปุ่นนะครับมันจะทนครับอันนี้ผมซื้อมายกชุดเลยนะ เนี่ยได้หัวเนี่ยนี่ได้หมดเลยนี่ได้ทั้งสายเกียร์ ได้มายกชุดเลยครับ ใครที่วางหัวใหม่หรือว่า อยากจะใส่เป็นเกียร์สายแปลงเป็นเกียร์สายก็ สั่งเลยครับของเมกานะเนี่ยครับ เมกาล็อกกี้อะไรก็ได้นะ อันนี้ราคาสั่งมาเนี่ย 9,000 นะเนี่ย 9,000 บาทครับราคา เดี๋ยวจะลองดูก่อน เดี๋ยวคุณมาบอกหน่อยแบบไหนนี่ ทำไมมันดีดได้แค่นี้เหรอ ตบซ้ายขวาได้แค่นี้ใช่ไหม
ไอช่วง safe มันสั้น ช่วงขาสายมันสั้นอันนี้
ได้แค่นี้ใช่ไหม
หนึ่งสองนี่หนึ่งสอง
อ่า
สามสี่แล้วก็
อ่าอ่า
ห้าหก
ไหนหกหก
นี่เกียร์ถอย
อ๋อมันต้องดันหน่อยใช่ไหม
เกียร์ถอยดันแล้วก็เกียร์ห้าหกก็ดัน
อ่า อ๋อ
ครับอันนี้หนึ่งสอง
อ๋อนี่หนึ่งเหรอแต่มันดันมันฝืดนิดหนึ่งเนาะ
ดันมันฝืดเพราะว่าขามันสั้นช่วงชักนี่มันขาสายนี่มันสั้น
อ่า
เดี๋ยวมันจะแข็งหน่อยแต่ได้เข้าได้
อ๋อนี่ได้อยู่นี่
ได้ครับแค่นั้นแหละครับ
นี่ได้อยู่ก็ไม่แน่นเท่าไหร่นะ
นี่เกียร์ถอย
เดี๋ยว
ครับเกียร์ถอยนั่นแหละครับครับ
ถอย ต้องดันหน่อยใช่ไหมเกียร์ถอย
ดันเกียร์ถอยต้องดัน
อ๋อถ้าแบบนี้อันนี้คือหนึ่งด้านหน้าเลย
ครับอันนี้หนึ่งสองแล้วก็สามสี่ครับ
สามสี่ แล้วก็ห้าไปข้างหน้า
ครับหกลงล่าง ตามหัวเกียร์ครับ
ห้าเนี่ย ดันไปหน้า
ครับ
หกลงล่าง
ครับ
ตามมาหัวเกียร์นี่เลย
ตามหัวเกียร์เลยครับ
อ๋อ อ๋อ โอเคเดี๋ยวจะทดสอบดูนะครับ โอ้แน่นอนนะว่าใส่ ได้ตำแหน่งตามเกียร์นี้เลยอ่ะสุดจัดเลยวะ อารมณ์เต็มแล้วเดี๋ยวจะลองดูนะครับ หนึ่ง หุยเข้าง่ายมากเลยว่ะ โอ้ ปาดเข้าง่ายจริงๆเฮ้ย แม่งเข้าโคตรง่ายเลยอ่ะ เดี๋ยวออกเกียร์สองเลย มาดูผมจะเข้าเกียร์สองนะครับ เนี่ย ง่ายๆเลย ออกเกียร์สองเลย โอ้ สาม สาม เอา อ๋อไม่โดนตำแหน่งมันบ่ เฮ้ย โอ้ไม่โดน ยังไม่ชินมือครับสามแล้วเนี่ย สี่ อะ นี่ อ๋อไม่โดนล็อกมันเมื่อกี้ นี่เกียร์สี่นะครับเมื่อกี้ผมใส่ไปโดนน่าจะโดนเกียร์สอง ที่มันดังแกรกเมื่อกี้น่ะ มาดูครับจะเข้าเกียร์ห้าให้ดู โอ้ง่ายอยู่นี่ ห้าแล้ว 6โอ้ ง่ายอยู่ครับแจ๋ว โอ้แจ๋วเลยว่ะ ใส่ง่ายอยู่ครับ เดี๋ยวจะลอง เข้าเกียร์ถอยดูแล้วกันนะครับ โอ้ทำไมมันสั่นอย่างเลยวะ น่าจะเป็นกับยาง โอ้โห เบาวิวเลย เดี๋ยวจะเข้าไปกลับรถข้างในนี้นะ อึ๊บ ไม่โดนล็อก เอา ไม่โดนล็อกบ่ เฮ้ย เฮ้ย เอาแล้ว เอา เข้าไม่ได้เอา เฮ้ย เมื่อกี้ก็มาปกติอยู่นะ หรือว่าลมไม่พอหรือเปล่า เอาเฮ้ย เอางานเข้าแล้ว ช่างเสือ ไม่เข้า เฮ้ย เฮ้ย ต้องมีปัญหาตรงไหนแล้วนี่ เดี๋ยวขึ้นไปดูดิ นี่เป็นกระลมเดี๋ยวลมเต็มแล้วอ่ะเดี๋ยวลองดูครับ ไม่นะ เนี่ยไม่เข้าเลย เอา เข้า เอาเข้าแล้ว ลมไม่เต็มว่ะ น่าจะเกี่ยวกับลมนะ เนี่ยอันนี้ลมเต็มแล้วเข้าได้เลย เนี่ยก็เข้าปกตินะเนี่ย โอ้น่าจะเกี่ยวกับลมครับ ลมต่ำนิดหนึ่งนี่เข้ายากเลย โอ้ เอาน้ำไปไหนวะเนี่ย เป็นรถอ้อยหรือเปล่า เดี๋ยวจะลองเข้าเกียร์ถอยดู นี่ลมเมื่อกี้ลมมันเหลือน้อยด้วยแหละ ไปตรงนี้ครับ นี่ ปึ๊บ อ้าวเขาเข้าง่ายนี่หว่า เอาได้นี่หว่า เอาแล้วเมื่อกี้มัน น่าจะเป็นกับลมนะ นี่ไง เข้าได้ปกติอยู่นะ สอง ต้องไปถามช่างเสือดูว่า เกี่ยวกับลมไหม สองแล้ว สาม เอาก็เข้าง่ายปกติครับ สามแล้ว เมื่อกี้ช่วงเลี้ยวเข้าตรงนี้ผมเบรก ประมาณ3 ทีไง แล้วก็ลมมันน่าจะเหลือน้อย มันก็เลยเข้าเกียร์ยาก สาม สอง เนี่ยเขาเข้าง่ายปกตินะ น่าจะเกี่ยวกับลมครับเมื่อกี้ เดี๋ยวรอรถแป๊บนึงครับ โอ้ รถ ออกตัวเกียร์สองเลย สบายสบาย สาม สี่ ง่ายอยู่ดีล่ะ ห้า หก อ๋อได้อยู่ ที่น่าจะเป็นกับลมครับต้องให้ลมมันเยอะๆมันถึงจะเข้าเกียร์ได้ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวจะลองอีกทีหนึ่งนะ เดี๋ยวมาถึงแล้ว จะใส่เกียร์ถอยนะครับ เฮ้ย ก็เข้าง่ายอยู่นะ ปกติดีนะ ได้อยู่ แจ๋วเลย เข้าท่าเลยครับ เข้าเกียร์ง่ายกว่าซูเปอร์เกตอีก ถ้าลมเต็มนะ แต่ถ้าลมขาดนิดเดียว ไม่เข้าเลยเมื่อกี้ เดี๋ยวไปถามช่างเสือครับ ช่างเสือ เมื่อกี้ผมเลี้ยวเข้าตรงนั้นน่ะ ลมมันขาดประมาณ หน่อยหนึ่งมันไม่เข้าเลย เป็นกับลมไหม
มันไม่เกี่ยวดอกอันนี้เกียร์มันไม่ได้ใช่แค่ดม
บอ
มันคิดแดงก็ไปได้
แล้วมันผิดล็อกตรงไหนอ่ะ
มันไม่ผิดนะผมก็เข้าไป
เมื่อกี้ผมจอดตรงนั้นเข้ายากจน แต่พอมันได้ปุ๊บมันก็เข้าปกติเลย
ต้องจังหวะว่าง
ฮะ
ว่าฝาเกียร์มันผมจังหวะเกียร์มันว่างดีๆนะครับจะได้เกียร์เข้าเกียร์ยากครับ
อ๋อ มันผิดนิดหน่อยก็มันไม่เข้าเลยใช่ไหม
ครับมันจะขัดนิด
เออ มันไม่เข้าทุกเกียร์เลย
ครับมันต้องปลดว่างเซฟกระชากได้นี่
อ๋อ
เพราะว่าฝาเกียร์มันห่าง
ครับ
เพราะว่ามันเซฟมันไกลไปสายอันนี้มัน
ตัวไหน มันเป็นกับตัวไหน โอเค รู้เรื่องแล้ว มันเป็นกับตัวเซฟ เกียร์มัน จังหวะมันสั้นไปหน่อยครับ ไป ค่าแปลงเกก็ 1,000 บาทครับ ถือว่าไม่แพงนะครับ เดี๋ยวค่อยมาเอาครับ เสร็จเรียบร้อย เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ